สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SAIKOLESSORN นะคะ แล้ววันนี้ก็อยู่กับเกมเดิม Fall Guys เนาะ ไม่มีอะไรนะคะ แต่ว่าที่ว่าเข้ามาตรงกลางเนี่ย เพราะว่า รอนาน เลยเข้ามาก่อน อยากเปิดวิธีใหม่บ้างอะไรอย่างนี้ ด่านนี้ โอ้ <laughs> เจอกันจนชิน ชินหรือเปล่าไม่แน่ใจ โอ้โห วิ่งวิ่งวิ่ง ปึ๊บ ไอ้ยา อ๋อเดินเดินเน้นไวไว้ก่อน ไวต้องได้แล้ว โอ้โหนี่เราอยู่แรกๆกันนะ โอ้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 ได้เอาไปจับเขาอีก ฮึบรอก่อนรอก่อน ทำไมนานแบบนี้เนี่ยกระโดด โอ้โหไม่น่ารีบเลย ก็ได้มาอยู่ที่เดิมอยู่เด เฮ้ยเร็วสิ โดนแน่เลยโดนอ้า โอ้โห ขาอ่อนแรงมาก โอ้ย ยืนนิ่งทำไม วิ่ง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  ปึ๊บโอ้ อีกแล้ว <laughs> อ้า ตึ๊ดตึ๊ด อุ้ย ฮึบ อายา รอนะรอก่อนไอ้โอ้โอ้อย่า ฮ่า ผมมีคนเสี่ยงดวงอ่ะเราไม่เสี่ยง นี่เอ้ยอ้า วู้โอ้ย ขาเหนียวอยู่ ขาเหนียวอยู่ขาอ่อนแรงของเราเฮ้ย ฮ่า เฮ้ย เฮ้ยอย่าชน มาเร็ว อย่า เฮ้ยจะทันไหมเนี่ย โอ้ย ขวา ขวา ขวาคนไปน้อย รอให้มันลง เดินสิ วิ่ง วิ่ง อ้าว โอ้ ยิงติด ได้อยู่ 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 เย้ เย้ เข้า เข้า อ้า โอ้ย <laughs> เกือบไปรอด อะไรวะ อะไรวะ ด่านนี้คือไม่เคยขึ้นข้างบนเลยนะจริง เพราะว่าก็คือเพิ่งเคยเล่นได้ไม่นานเนี่ย เอ้ย รีบเดิน โอ้ยอย่าเบียด โอ้ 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 ทางลัด ทางลัด เอ้ย โดนชนหน้า โอ้ย เออ โอ้ย มองไม่เห็น มองไม่เห็น เอ้ยเอ้ยเอ้ย ดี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 เด้ โอ้โอ้ย ไม้ ไม้ สะดุดไม้ โอ้ย น้ำไล่หลังมาแล้ว โอ้ย ไม้ วิ่ง อ้า เร็ว อีกนิดนึง นิด โอ้ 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 มองไม่เห็น ไป ไป เอ้ย โอ้ย โอ้ย ตัวกิ้ง อ้อ จมน้ำไปเลยจ้า ออก ออก <laughs> โอ้โห เป็นชีวิตจริงเนี่ยคงเครียดตายเลย นี่ในเกมอะเนาะ ทำเพื่อแฟชั่น สนุกสนุกอะไรอย่างงี้ โอ้โห ด่านวิกลี่กิ๊ก ด่านที่ทุกคนเห็นจนบ่อยจนชิน คนเล่นชินหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจ ไปเลยอุ้ยอุ้ยอย่าดึงสิมาดึงทางไมเนี่ย โอ้โห ว้าว ว้าว โอ้ โอ้หลัง โอ้ เฮ้ย เย่เอ้ยโอ้ เอ้ยเอาไปจับหลังเขาอีกโอ้ โอ้ย โอ้ย อ้าว โอ้ยต้องเปลี่ยนโอ้โหยังโดนต่ออีกโอ้โห เละเลย วิ่งละไหมวิ่งละไหมอุ้ย อันนี้ตรงนี้เปลี่ยนไปอ่ะตรงนี้เปลี่ยนไป อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว เราไม่เสี่ยงดวงอย่างที่บอก โอ้ ฮึบ อือ โอ้โอ้ย อ่ะโอ้ รีบเกินรีบเกินต้องค่อยๆค่อยๆโอ้โอ้โอ้ อุ้ยอุ้ยผิดด้านผิดด้านผิดด้าน วิ่งสิวิ่ง โอ้ยโอ้ เกือบเอ้ย อู้อ้า โอ้ยไม่ถึงอ่ะ นิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว อีกนิดเดียวแค่นั้นเอง โอ้ เย้ กี่คน โอ้โหพอดีเลย เย้ โห ด่านเขียวๆฮะโอ้ยด่านเดียวกับไอ้ที่จับหัวใจนี่ ด่านนี้ ถ้าคนไม่โดนอ่ะคือต้องหลบก่อนแต่ว่าแบบ ถ้าใครอยากไฟท์ก็ไปเอาหัวใจเลย เออโอ้ หลบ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 คนเป็นหลบคนเป็น เราต้องหลบคนเป็นก่อน ปึ๊บ ไม่มีใครมา ไม่สนุกต้องไปตรงกลาง โอ้ยโอ้ยโอ้ยเบิร์นหัวโอ้ย โอ้ยอยู่ตรงกลางสิโอเค โอ้นัวแล้ว หนีหนี เฮ้ยจะมาจับทีมเดียวกันทำไมเนี่ย เอ้ย โอ้ยโอ้ติดแล้วโอ้โหตายเหอะ นี่ต้องไปไล่จับคนสีฟ้าแล้ว อุ้ยสูสีกันมากเลย โอ้ยไม่สูสีแล้วทีมเราจะแพ้แล้วเนี่ยไม่ตายเหอะจับสีฟ้า จับสีฟ้า จับสีฟ้าแล้วโอ้ย จับเอ้ย เอ้ยเอ้ยนัวนัวมาก อีกคนเดียว โอ้ย 2-1แล้วของเราเหลือแค่คนเดียวเองเนี่ยอยู่ไหนเนี่ย สีฟ้านั่นหูเหนียวมากเลย จับไม่ได้ จับไม่ได้โอ้ สีเหลืองก็โดนก่อน เอ้ย โอ้ ได้เท่ากับอยู่ด่านแรกเลย ด่านนี้ ต้องระวังไอ้ข้อเหวี่ยงเยอะๆอะ โดนประจำ ไม่เคยแพ้เลยด่านเนี้ย เอาเร็วเอาเร็วอุ้ย วิ่ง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 ฮึบอ้อ โอ้โหขาไม่เหนียวอีกแล้ว ไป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 เรายังอยู่แรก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 โอ้ยกระเด็นกระดอนกระเด็นโอ้ย นัวโอ้ย หลบโอ้โหโอ้โห ชนกันกระจายเลย ฮะ ไม่ต้องไม่โดนเอ้ยโอ้โหหน้าคว่ำโอ้เกือบ ไปไปไป เอ้ยชนถอยเลย เอ้ยเอ้ยเอ้ยอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว เดี๋ยวโอ้ เย่ ปลิตลิตาปลิตลิตา ตืดตืดตืด โอ้จิงจก โอ้โหด่านนี้อีกแล้ว อืมอืม อืม วิ่ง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  วิ่งสี่วิ่งโอ้ยวิ่งวิ่ง วิ่งโก้ วิ่งวิ่งวิ่ง อ้าวิ่งเอ้ยโอ้ เล่นโดดยางบ่อยอะครั้งเนี้ยไม่เป็นไร ไม่โดนไม่โดน เราหลบมาแล้ว ไม่ต้องมานัวกับเรา หลบหลบหลบ ต้องไปถึงสิต้องมั่ง เอ้ย ไม่เสี่ยงดวงเอ้ยส่งเสี่ยง ลองลองลองโอ้ ก็โดนเหมือนเดิมปะวะ โอ้ ไม่เสี่ยงดีกว่าไม่เสี่ยงดีกว่า ปกติไม่เคยดันมาฝั่งนี้อะไรเงี้ย วันนี้มาฝั่งนี้มั่งอุ้ยอุ้ยโอ้โอ้โอ้อือหือ รู้สึกจะไม่ถนัดขวาจริงๆนะหมายถึงว่ากระโดดอะ ฮึด โอ้ โหวิ่งตกไปเอง เสี่ยงมั่ง ฮึโอ้ โอ้ โอ้ยช้าไหมเนี่ยมันช้าไหม คนอื่นก็ไปถึงนู่นแล้ว อ๋อ <laughs> ผ่านน่าเกลียดมาก เอ้ย โอ้ยโหลนไป ว้าว อ๋อ เฮ้ยอย่างน้อยก็ได้เห็นเส้นชัยอะเนาะ เออ ออกออกออก โอ้ โอ้ยได้ไอเทมดีมากเลย ต่อ ตืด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  โอ้โห ใบพัดสุดรักมาอีกแล้ว สุดรักมากเลย ตึกตึก ปืดวิ่ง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 โอ้ วิ่งสิวิ่งโอ้ยอย่าอย่า ฮึบฮึบค่อยๆเดินเฮ้ย โอ้ยแค่มองกันหน่อย เฮ้ยโอ้โห ครั้งเดียวครั้งเดียว ถัดมาถัดมาอึ๊บ โอ้ โหผลักกันน่ะ โอ้อย่าชนสิ อึ๊บอึ๊บรอก่อนรอก่อนเราต้องอย่าเร่งอย่าเร่ง เร่งเมื่อไหร่เนี่ยคือตายตายตลอดเลย เอ้ยโอ้ ไวไว ไวอยู่ เอ้ยเอ้ยอย่าเบียดสิอู้อะไรของเธอเนี่ยเอ้ยตกทั้งคู่เลย โอ้โหเราจับเหวี่ยงมั่ง ปกติไม่เคยเหวี่ยงใครนะเนี่ย เมื่อกี้หัวร้อนจริง ไปเลยไปเลยป้าไปเลยไปเลยตา เอ้ยอะ อย่าชน โอ้ ค่อยค่อยค่อย ค่อยค่อยๆสิค่อย ไวอยู่นะไวอยู่ โอ้ ไม่น่าทักเลย สุดท้ายแล้วไหมสุดท้ายแล้ว เอ้ย เอ้ย โอ้ยโอ้โห เร่งปุ๊บนี่คือโดนแบบนี้ตลอดอะ ไม่ ไม่ <laughs> หมุนเลย ตายที่ไอ้ตายสิ ตายสิโรบินโอ้ ไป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  โอ้ อย่ารีบอย่าล้นอย่าล้นเดี๋ยวไม่ได้ไป ถ้าล้นไม่ได้ไปนะ ไม่ได้ไปจริงๆอย่าล้น อย่ามายุ่งโอ้โห ปิวเลย ปิวเลย เอาค่อยๆอย่าเอ้ยเอ้ย โอ้ย โอ้ยอย่ามาชนเราจะไปก็ไปก่อนก่อน เอ้ย โอ้ เย้ อู้หู โหอันนี้ไกล อันนี้อ้าวนั่นดึงกันไปกันมา เอ้ยเอ้ยเอ้ย <laughs> ดึงกันก่อนเข้า โอ้โหโอ้โหเอ้ยโอ้โอ้ปิว ฮึบ นั่น นั่นมาแต่แกล้งเขาไหม สับปะรดเนี่ย มาแต่แกล้งเขา นะโอ้โหกลางอากาศเลย โย่ ปีนด่านปีนอีกแล้ว ผมบอกว่าคนน้อยอะถึงเลือกด่านเนี้ย ปกติต้องคนน้อยอะเขาถึงจะเลือกด่านนี้กัน ธรรมดาด่านเนี้ยจะอยู่ที่3อยู่ด่านที่3อันนี้มาอยู่ด่าน2เอาเลย หมดแต่พูดเอ้ย เร็วเร็วอีหนู อีหนู กระโดดอึ๊บมือเหนียวอยู่ ไม่ได้ อึ๊บ ต้องระวังระวังล่วงโอ๊ย <laughs> เพื่ออะไรเนี่ยตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้ โอ๊ยโหชนเราอ่ะ ไก่ม่วงอ่ะ ยูนิคอร์นม่วงอ่ะ ชนเราโอ้โอ้ อันนี้เราชนคนอื่นเขาเอง ไปเลยไปเลยไปเลย ฮึบฮึบ โอ้ยนัว นัวมากโอ้ย อึบอึบโอ้ยโอ้ อึบตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้แหละ คนเหลือน้อยช่างมัน โอ้ย มัวแต่ผักอ่ะโถเอ้ย รอก่อน ปึ๊บ เอ๊ ได้ละ ได้แล้ว อีกหนึ่ง อีกหนึ่ง อีกอันเดียว ตรงหน้าเลย โอ้โห กระโดดยังไงเนี่ย เอ้ย ไม่ได้ ไม่ได้ เอาตรงนี้ดีกว่า อึบอึบ โอ้ยโอ้ยจะเต็มแล้วอ่ะ เต็มแล้วอ่ะ วิ่งวิ่ง ไม่เอาแล้ว ไม่รอแล้ว วิ่ง คนสุดท้ายเลย เย้ โอ้โห ครั้งนี้เทพนะเนี่ย โอ้ย ด่านนี้ ด่านขาพันกัน พันกันมั่วซั่ว ขาเราชอบติด ตื่น ตืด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 เอ เอ เอ โอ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  โอ้ยไปจับเขาอีก เออ โอ้โอ้โอ้เริ่มยากขึ้นละ เริ่มยาก ยาโหอย่าจับแล้ว อย่า ยื้อ ฮึบฮึบโอเค อีกนาทีเดียว อีกนาทีเดียว กระโดด เฮ้ย กระโดด เฮ้ย อย่า โอ้โห ขาจะ โอ้ ขาพัน ขาพัน โอ้ย กระดาษ กระโดด กระโดด กระดาษ อย่าไปขึ้นทำไมนะ กระโดด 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 โอ้กระโดด โอ้ อย่า โอ้ย ต้องนิ่งใจต้องนิ่ง อุ้ย อย่าชนเรา อย่าชนเราอย่าชนเราอย่า อย่าเอ้ยเอ้ยเอ้ยโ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 อ้ย แหมเกือบแล้วไหมเกือบได้ผ่านแล้วอ่ะ โห โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะก็ไม่มีอะไรมากงั้นไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายจ้า อย่าลืมกดไลค์ล่ะ